พี่ยศน่ะเหรอคะ รักดิฉันมาก รักดิฉันมากแล้วทำกับดิฉัน ได้ถึงเพียงนี้เหรอคะคุณพี่
มันเป็นธรรมชาติของผู้ชายนะละออน ผู้ชายก็เป็นเช่นนี้กันทุกคน เธอก็เห็น เจ้าคุณพ่อเอ่ย พวกคนใหญ่คนโต พวกเจ้าขุนมูลนาย พวกผู้ดีมีเงิน พวกคนดีๆที่สังคมนับหน้าถือตา ใครต่อใคร ก็มีเมียน้อย มีเมียกันหลายคน แต่ทุกคน ไม่มีใครยกย่องนางพวกเล็กๆนั่น ขึ้นมาเทียบเท่าเมียเอกหรอก ดูแต่เจ้าคุณพ่อของพวกเรา ท่านก็ยกคุณแม่ให้เป็นใหญ่เหนือทุกคน
เป็นใหญ่เหนือทุกคน แล้วคุณพี่คิดว่าคุณแม่มีความสุขไหมคะ
ก็ ท่านก็มีความสุขนะ พี่ว่า
แล้วถ้าพี่ยศไม่เป็นเหมือนเจ้าคุณพ่อล่ะคะคุณพี่